พลังแห่งการฟื้นฟูที่ทำให้สรรพสิ่งมีความหมาย ในธรรมนิพนธ์เรื่องไดโมคุแห่งสัทธรรมปุณฑริกสูตร ที่มีข้อความนี้ปรากฏอยู่ พระนิชิเรนไดโชนินอธิบายว่าอักษรเมียวมีความหมายสามประการ ได้แก่ เปิดเพียบพร้อมสมบูรณ์ และฟื้นขึ้นมา อ้างอิงธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทย เล่มสอง หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า และหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ข้าพเจ้าจะขอยืนยัน แต่ละประการโดยย่อ เปิด หมายความว่า สัทธรรมปุณฑริกสูตร เปิดหนทางสู่การบรรลุพุทธภาวะ สำหรับปวงสรรพสัตว์ เพียบพร้อมสมบูรณ์ หมายความว่า ธรรมมหัศจรรย์มีบุญกุศลทั้งหมดอยู่ในนั้น ความหมายของฟื้นขึ้นมา มีอธิบายอยู่ในข้อความที่พวกเรากำลังศึกษาในส่วนนี้ อาจารย์จิเนะซาบุโรมาคิงูจิ ประธานผู้ก่อตั้งสมาคม ขีดเส้นหนาที่ข้อความนี้ในหนังสือธรรมนิพนธ์เล่มของท่าน พระนิชิเรนไดโชนินอธิบายว่า ธรรมมหัศจรรย์มีพลังฟื้นฟูที่ปลดเปลื้องปวงสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ ครั้งหนึ่ง อาจารย์โทดะกล่าวว่า ธรรมมหัศจรรย์เป็นคำสอนที่มอบชีวิต ทำให้ใช้ประสบการณ์ทั้งหมดของเราโดยเกิดประโยชน์สร้างสรรค์ ไม่มีอะไรสูญเปล่า แม้กระทั่งสิ่งที่เล็กที่สุด นี่คือบุญกุศลยิ่งใหญ่ของการศรัทธาในพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน ไม่มีอะไรสูญเปล่าในการศรัทธา นี่คือความเชื่อมั่นที่จริงใจ ซึ่งสมาชิกจำนวนนับไม่ถ้วนได้มาด้วยประสบการณ์ส่วนตัว ตั้งแต่สมัยแรกเริ่มของความเคลื่อนไหวของพวกเรา สมาชิกของเราเผชิญสถานการณ์ยากลำบาก ที่จะชนะหรือแพ้ด้วยความเชื่อมั่นหนักแน่นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในลักษณะที่เกิดขึ้นนั้น เปิดหนทางให้พวกเขาพบกับเรื่องนี้ ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่ง หน้า แปดร้อยยี่สิบเก้า ตามที่พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวไว้ พวกเขาซึ่งมีความภูมิใจและความกล้าหาญอันเกิดจากความเชื่อแน่วแน่ ในพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน ได้ปลุกเร้าพลังที่ยิ่งใหญ่ของความศรัทธากับการปฏิบัติขึ้นมา และมุ่งไปข้างหน้าด้วยความตั้งใจแน่วแน่ว่า ขณะนี้คือเวลาที่สำคัญยิ่ง พวกเขาซึ่งลุกขึ้นต่อสู้ทุกความท้าทายด้วยจิตใจที่ไม่พ่ายแพ้ ได้สร้างบทละครเหลือคณา ที่สร้างแรงบันดาลใจแห่งการฟื้นฟูชีวิตของพวกเขา ด้วยการปฏิวัติมนุษย์ โดยนำประสบการณ์และความภาคเพียรทั้งหมดในอดีตมาใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุด ธรรมมหัศจรรย์มีพลังที่จะทำให้ทุกสิ่ง มีความหมาย และคุณค่าที่ดี ดังที่อาจารย์โทดะกล่าวไว้ แท้จริงแล้วนี่คือคำสอนที่มอบชีวิต คำสอนแห่งการรวมโดยประสานปรัชญาทั้งหมดเข้าด้วยกัน สำหรับเรื่องเกี่ยวกับพลังของธรรมมหัศจรรย์ที่ใช้ทุกสิ่งให้เกิดประโยชน์ ข้าพเจ้าจะขอพูดถึงหลักธรรมเรื่อง เปิดและรวมเข้าด้วยกัน ซึ่งก็คือพลังของธรรมมหัศจรรย์ เป็นพลังแห่งการรวมบนพื้นฐานแนวคิด เรื่องเมียวสัมพัทธ์ หรือที่รู้จักกันว่าเมียว เปรียบเทียบ กับเมียวสมบูรณ์ พระมหาธรรมาจารย์เทียนไทตีความเมียวจากสองมุมมองนี้ ทั้งสองด้านแสดงถึงความล้ำเลิศ และสูงส่งที่สุดของเมียว ส่วนเมียวสัมพัทธ์ มุ่งให้ละทิ้งการยึดติดคำสอนก่อนสัทธรรมปุณฑริกสูตร เพื่อไปสู่คำสอนสัทธรรมปุณฑริกสูตร ซึ่งเป็นคำสอนที่เหนือกว่า เมียวสมบูรณ์มีหลักธรรมของเปิดและรวมเข้าด้วยกัน ซึ่งใช้ทุกสิ่งให้เกิดประโยชน์ได้ จากจุดยืนของสัทธรรมปุณฑริกสูตร ในธรรมนิพนธ์เรื่องคำถามคำตอบเกี่ยวกับนิกายต่างๆ พระนิชิเรนไดโชนินเขียนว่า ต่อไปพูดถึงเมียวสมบูรณ์ ซึ่งเป็นปรัชญาธรรมเกี่ยวกับการเปิด และรวมคำสอนทั้งหลายเข้าด้วยกัน ในเวลานี้คำสอนที่สอนอยู่ในพระสูตรทั้งหลายที่เทศนาก่อนสัทธรรมปุณฑริกสูตร คำสอนชั่วคราว ซึ่งถูกทิ้งเนื่องจากไม่เป็นที่พึงปรารถนา ขณะนี้ทั้งหมดได้รวมเข้าด้วยกันอยู่ในทะเลอันยิ่งใหญ่แห่งสัทธรรมปุณฑริกสูตร ฉะนั้นเนื่องจากคำสอนชั่วคราวเหล่านั้น ของคำสอนก่อนสัทธรรมปุณฑริกสูตร เข้าสู่ทะเลอันยิ่งใหญ่ แห่งสัทธรรมปุณฑริกสูตร ซึ่งไม่เป็นสิ่งที่พึงปรารถนาอีกต่อไป ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษ เล่มสอง หน้าสิบสาม กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ ถึงแม้คำสอนชั่วคราว คำสอนก่อนสัทธรรมปุณฑริกสูตรของพระศากยมุนีพุทธะ และคำสอนนอกพุทธศาสนาทั้งหลาย ล้วนเป็นการนำเสนอความจริงเพียงบางส่วน หรือปลีกย่อย แต่เมื่อจัดวางตำแหน่งให้ถูกต้องจากมุมมองของคำสอนที่ครอบคลุมทั้งหมดของสัทธรรมปุณฑริกสูตร พวกเราก็นำมาใช้ได้ พระนิชิเรนไดโชนินเขียนในธรรมนิพนธ์เรื่องความหมายของสิ่งสักการะบูชา ว่านั่นคืออาจกล่าวได้ว่าจอมแหซึ่งเกี่ยวกับการบรรลุพุทธภาวะ มีเทศนาอยู่ในสัทธรรมปุณฑริกสูตร ส่วนตาแหที่ละเอียดกว่ามีอธิบายชัดเจนอยู่ในเนื้อหาทางด้านคำสอนอื่นต่างๆ ซึ่งทำหน้าที่เป็นตาแหที่ละเอียดกว่า เพื่อสัทธรรมปุณฑริกสูตร ดังนั้นจึงเป็นการเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะยกมาเป็นข้อพิสูจน์เพื่อสนับสนุนความถูกต้องของสัทธรรมปุณฑริกสูตร ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษ เล่มสอง หน้าหกร้อยห้า ในบทนิพนธ์ต่างๆของท่านเริ่มด้วย บทนิพนธ์เรื่องการก่อตั้งคำสอนที่ถูกต้อง เพื่อให้ประเทศเกิดสันติ พระนิชิเรนไดโชนินยกข้อความทั้งหลายจากคำสอนก่อนสัทธรรมปุณฑริกสูตรอย่างเสรี เป็นข้อพิสูจน์ทางเอกสารในคำยืนยันของท่าน อีกทั้งเหตุการณ์อ้างอิงจากประวัติศาสตร์และตำนานจีนโบราณ เพื่อสนับสนุนให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องต่อสัทธรรมปุณฑริกสูตร นี่คือตัวอย่างที่พระนิชิเรนไดโชนิน ใช้หลักธรรมแห่งเปิดและเข้ารวมด้วยกัน และอธิบายคำสอนทั้งหลายจากจุดยืนของเมียวสัมบูรณ์ ในขณะที่พวกเราต้องการจะเปลี่ยนจากยุคแห่งการแบ่งแยกไปสู่ยุคแห่งความกลมเกลียว หลักธรรมแห่งเปิดและรวมเข้าด้วยกัน ซึ่งเป็นหนึ่งในวิสัยทัศน์อันหลักแหลมของพุทธธรรม ก็จะยิ่งมีความสำคัญมากกว่าที่ผ่านมา ในฐานะรากฐานทางปรัชญาของมนุษยชาติสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปรัชญาและหลักความเชื่อทั้งหมดที่แสวงหาความสุขและสันติภาพของมนุษย์ในระดับที่ลึกซึ้งที่สุดอยู่แนวเดียวกับคำสอนของธรรมมหัศจรรย์ ซึ่งสรรเสริญความสูงส่งและค่าของประชาชนทั้งหมด ด้วยเหตุนี้เมื่อได้รับการส่องแสงเจิดจ้าแห่งความหวังของสัทธรรมปุณฑริกสูตรแล้ว ปรัชญาและความเชื่อทั้งหมดก็เปิดเผยคุณค่าที่แท้จริงออกมาได้อย่างมีชีวิตชีวา เป็นพลังบวกเพื่อความดีแก่มวลมนุษยชาติ และเป็นการทำงานเพื่อความสุขของประชาชน อาจารย์กับศิษย์ไม่เป็นสอง และความสามัคคีแห่งต่างกายใจเดียว คำสอนแห่งความกลมเกลียวที่มีสัทธรรมปุณฑริกสูตรเป็นพื้นฐาน แสดงออกมาในแง่เข็มชี้เพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาล โดยเป็นการปฏิบัติความสามัคคีแห่งต่างกายใจเดียว ขอให้พวกเราศึกษาข้อความที่สำคัญยิ่งนี้ จากธรรมนิพนธ์เรื่องสายเลือดธรรมะที่สำคัญยิ่งเพียงหนึ่งเดียวแห่งการเกิดตาย ซึ่งเป็นหนึ่งในธรรมนิพนธ์ที่พวกเราสลักไว้แล้ว สลักอีกไว้ในจิตใจ และถือเป็นบ่อเกิดแห่งแรงบันดาลใจสำหรับการปฏิบัติของพวกเรา ข้อความเริ่มด้วยคำว่า ลูกศิษย์และอุปถาก ทั้งหมดของนิชิเรน ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทยเล่มสามหน้ายี่สิบเก้า หัวใจของพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดชุนิน คือความศรัทธาที่มีเจตนารมณ์แห่งอาจารย์กับศิษย์ไม่เป็นสอง เป็นรากฐาน สายใยแนวตั้งแห่งอาจารย์กับศิษย์ไม่เป็นสอง กับสายใยแนวนอนของความสามัคคี แห่งต่างกายใจเดียว ร่วมกันถักทอธงหลากสีแห่งสันติภาพและความสุข ธงหลากสีแห่งการเผยแผ่ธรรมไพศาลทั่วโลก ข้อความนี้สอนสามประเด็นสำคัญในการส่งมอบสายเลือดธรรมะที่สำคัญยิ่งเพียงหนึ่งเดียวแห่งการเกิดตาย แก่ปวงสรรพสัตว์ ซึ่งก็คือสายเลือดแห่งการบรรลุพุทธภาวะของผู้คนทั้งหลายนั่นเอง ประเด็นที่หนึ่งคือ ข้ามพ้นความแตกต่างทั้งมวลในหมู่ของพวกเขา อ้างอิง ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทย เล่มสาม หน้ายี่สิบเก้า เรื่องนี้หมายถึงการขจัดการแบ่งแยก และความขัดแย้งทั้งหมดในหมู่พวกเขา และขจัดการยึดอัตตาของตน ประเด็นที่สองคือ ไม่แยกจากกัน เหมือนปลาอยู่คู่น้ำ อ้างอิงธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทย เล่มสาม หน้ายี่สิบเก้า เรื่องนี้หมายถึงการมีจิตใจเคารพ เข้าใจ และสนับสนุนซึ่งกันและกัน เห็นคุณค่าของผู้อื่น ดังปลารักน้ำ ประเด็นที่สาม คือเป็นหนึ่งเดียวกัน ด้วยเจตนารมณ์แห่งต่างกายใจเดียว อ้างอิงธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทย เล่มสาม หน้ายี่สิบเก้า เรื่องนี้หมายถึงการร่วมทำงานเพื่อเป้าหมายเดียวกัน และห่วงแหนคุณค่าเดียวกัน ขณะที่รักษาไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของตน ประชุมสนทนาธรรมคือที่พักพิงแห่งสันติภาพและความสุข พวกเราพบเห็นโลกแห่งความกลมเกลียวที่เปี่ยมด้วยความสามัคคี แห่งต่างกายใจเดียว และส่งมอบสายเลือดธรรมะที่สำคัญยิ่งเพียงหนึ่งเดียว แห่งการเกิดตาย อย่างแข็งขันได้ที่ใด ก็คือในประชุมสนทนาธรรมนั่นเอง ที่เป็นลักษณะของสมาคมโซคา ประชุมสนทนาธรรมเป็นการชุมนุมที่มีความหลากหลายของผู้คนทุกวัย ทุกพื้นเพ และทุกอาชีพ ที่นั่นอาจมีสมาชิกบุกเบิก สูงวัยผู้ต่อสู้อย่างไม่รู้เหนื่อย เพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาล ตั้งแต่สมัยบุกเบิก และเป็นผู้ที่มีรอยยิ้มเบิกบานที่ทำให้ทั้งห้องสว่างไสว ขณะเดียวกันก็มีสมาชิกฝ่ายอนาคตที่มีชีวิตชีวา ซึ่งเป็นผู้นำของวันพรุ่งนี้ อาจมีผู้คนที่พิชิตเรื่องท้าทายเกี่ยวกับการงาน หรือผู้ที่กำลังต่อสู้กับความเจ็บป่วยอย่างกล้าหาญด้วยจิตใจที่ไม่พ่ายแพ้ อาจมีสมาชิกที่ไม่ได้พบเห็นนานแล้ว มาเข้าร่วมตามคำเชิญที่จริงใจและบริสุทธิ์ใจของบางคน บางครั้งก็มีเพื่อนที่ไม่ใช่สมาชิกและแขกรับเชิญ รวมถึงผู้นำชุมชนที่มีสายใยมิตรภาพกับสมาชิกของเราอาจมาร่วมประชุม ประชุมสนทนาธรรมคือที่พักพิงแห่งสันติภาพวัฒนธรรมและความสุข ที่ซึ่งกลุ่มบุคคลที่แตกต่างและหลากหลายมาชุมนุมในสถานที่เดียวกัน แสดงความคิดเห็น ความรู้สึก และประสบการณ์ได้อย่างเท่าเทียมกัน พวกเราออกไปปฏิสัมพันธ์ เพื่อรวมและโอบอุ้มทุกคนอย่างอบอุ่น ไม่ว่าสถานการณ์ของพวกเขาจะเป็นอย่างไร โดยไม่ทอดทิ้งใคร อีกทั้งส่งเสริมกำลังใจและสร้างแรงบันดาลใจสุดจิตสุดใจ แก่ผู้อยู่ในที่ประชุมอย่างเต็มที่ ระหว่างการเยือนประเทศญี่ปุ่น ดอกเตอร์เอลิส โบดิง ผู้ซึ่งข้าพเจ้ากล่าวถึงก่อนหน้านี้ มีโอกาสพูดคุยกับสมาชิกฝ่ายผู้ใหญ่หญิง และเข้าร่วมประชุมสนทนาธรรมกลุ่มย่อย ในการสนทนาของเรา เธอรำลึกถึงเหตุการณ์นั้นอย่างสุขใจว่า ประโยชน์ของการประชุมกลุ่มย่อยคือ ทุกคนได้พบปะเห็นหน้ากันในสถานะที่เท่ากัน พวกเขารับฟังและรู้จักกันและกันได้อย่างแท้จริง เธอให้ข้อสังเกตว่า นี่คือสิ่งที่รวมพวกเขาเข้าหากัน และทำงานมุ่งสู่เป้าหมายร่วมกันได้ ความเห็นของดอกเตอร์โบดิงแสดงว่าเธอเข้าใจเจตนารมณ์ของความเท่าเทียมได้อย่างแจ่มชัด อันเป็นลักษณะพิเศษอย่างยิ่งของการประชุมสนทนาธรรมของพวกเรา การสนทนาและการพูดคุยคือจุดเริ่มต้นของพุทธศาสนา แท้จริงแล้ว การสนทนาคือจุดเริ่มต้นของพุทธศาสนา และพระศากยมุนีพุทธะทรงให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการพูดคุย หลังจากพระศากยมุนีพุทธะทรงตรัสรู้ พระองค์มิได้ตรัสเกี่ยวกับการตรัสรู้ของพระองค์แต่ฝ่ายเดียว ด้วยท่าทีที่เหนือกว่า ทรงเริ่มออกไปสนทนากับผู้อื่น พูดคุยถึงความคิดของพระองค์อย่างเสรี และเปิดเผยกับมิตรสหายเก่าห้าคน การที่ทรงเข้าหาด้วยพระทัยที่เปิดกว้างเช่นนี้ ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงตลอดชั่วพระชนชีพ เมื่อพระศากยมุนีพุทธะทรงพบคนวัยเยาว์ที่เดินท่องอยู่ในป่า โดยวิตกกังวลเกี่ยวกับปัญหาของตน พระองค์ทรงตรัสดังๆกับเขาว่า พ่อหนุ่ม ไม่มีความวิตกกังวลที่นี่ มาที่นี่สิ และนั่งลงกับเรา พระศากยมุนีพุทธะทรงขยับไปด้านข้างและแบ่งที่นั่งครึ่งหนึ่งบนอาสนะของพระองค์แก่ชายหนุ่มผู้นั้น ทรงปฏิสันถานกับเขา นี่คือเจตนารมณ์ของการสนทนาอย่างแท้จริง เจตนารมณ์เดียวกันนี้มีให้พบเห็นได้ในประชุมสนทนาธรรมของสมาคมโซคา ที่ซึ่งทุกคนเป็นที่ต้อนรับและยอมรับ ผู้คนที่มาชุมนุมกันและนั่งด้วยกัน ทั้งที่พวกเขาอาจกำลังต่อสู้กับเรื่องท้าทายและปัญหาต่างๆ ก็คือความสูงส่งอย่างแท้จริง ยิ่งกว่านั้น ประชุมสนทนาธรรม เต็มไปด้วยความเอาใจเขามาใส่ใจเราที่อบอุ่น และการสนทนาที่มาจากจิตใจที่จะร่วมทุกข์กับผู้อื่น ประหนึ่งเป็นความทุกข์ของตนเอง อีกทั้งพากเพียรด้วยกันเพื่อเอาชนะไปให้ได้ ประชุมสนทนาธรรมเป็นโอกาสสำหรับการสร้างแรงบันดาลใจแก่การปฏิวัติมนุษย์ของพวกเขา สายใยแห่งความสามัคคี แห่งต่างกายใจเดียวที่หล่อเลี้ยงและธำรงไว้ จากประชุมสนทนาธรรมขณะนี้ได้เผยแผ่ไปทั่วโลก ในแอฟริกาอันเป็นทวีปแห่งความหวังของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครอบครัวโซคากำลังก้าวหน้าอย่างทรงพลัง โดยมีต่างกายใจเดียวเป็นคำขวัญ การได้รับชัยชนะด้วยความสามัคคีแห่งต่างกายใจเดียว กันยายน คริสตศักราช สองพันสิบสอง เมื่อ ห้า ปีก่อน ข้าพเจ้าพบกับผู้นำยุวชน เอส จี ไอ สิบเจ็ด คน จาก สิบ ประเทศในแอฟริกา ที่มากรุงโตเกียว เพื่อร่วมประชุมฝึกอบรม เอส จี ไอ ข้าพเจ้าจะไม่มีวันลืมเสียงตะโกนที่ร่าเริงของพวกเขาว่า อิไตโดชิน หรือต่างกายใจเดียว และวิกทัวร์ หรือชัยชนะ ขณะที่พวกเขาให้คำมั่นที่จะอุทิศตนในการเผยแผ่ธรรมไพศาลทั่วโลก ข้าพเจ้ายกย่องยุวชนเหล่านี้อย่างสุดหัวใจ ซึ่งเป็นผู้นำแห่งอนาคตที่ดวงตาส่องประกายด้วยความหวังอันสดใส ในทวีปแอฟริกามีภาษาที่ใช้พูดอยู่มากมายหลายภาษา แต่ยุวชนเหล่านี้สร้างสายใยส่วนตัวให้ลึกซึ้งขึ้น ในประชุมฝึกอบรม ทั้งยังคงติดต่อกันตลอดมา และส่งเสริมกำลังใจกันจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งล่วงผ่านมาหลายปี หลังจากกลับไปยังประเทศของตน สมาชิกในแต่ละประเทศที่ส่งตัวแทนยุวชนมาร่วมประชุมฝึกอบรมที่ประเทศญี่ปุ่น ก็ถือว่าการพบกันของยุวชนเหล่านั้นกับข้าพเจ้าที่กรุงโตเกียวเป็นบ่อเกิดอันยิ่งใหญ่และความปิติยินดีของพวกเขาแต่ละคนด้วย ในโลกแห่งความกลมเกลียวของโซคาที่มีความสามัคคีแห่งต่างกายใจเดียว เป็นรากฐานใจประสานใจกันเป็นหนึ่ง ข้ามพ้นอุปสรรคทางภาษาและวัฒนธรรม เป็นโลกที่หล่อหลอมสายใยมนุษย์ที่เข้มแข็ง ลึกซึ้ง และงดงามที่สุด คือสายใยแห่งความศรัทธา ความสำเร็จของพวกเรา ในการแผ่ขยายโลกที่สวยงาม แห่งความกลมเกลียวนี้ของมนุษย์ คือข้อพิสูจน์ว่าพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน เป็นศาสนาโลกสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันนักคิดนำในวงการต่างๆทั่วโลกต่างยกย่อง และมีความหวังต่อเครือข่ายยุวชน เอส จี ไอ ที่ยึดถือปรัชญาแห่งความกลมเกลียวนี้ ประเทศมาเลเซียที่มีความหลากหลายด้านวัฒนธรรม อธิการบดีและรองนายกสภามหาวิทยาลัย ตันศรีอนุวาอาลี ของมหาวิทยาลัย Open University มาเลเซีย หนึ่งในสถาบันการศึกษาอันทรงเกียรติที่สุด ได้ยกย่องคุณูปการต่างๆ ที่สมาชิกฝ่ายยุวชนของ เอส จี ไอ มาเลเซีย สร้างแก่สังคม เขากล่าวว่า ปรัชญาที่ยุวชนเหล่านั้นให้ความสำคัญและยึดถือกำลังมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการส่งเสริมความกลมเกลียวในสังคมมาเลเซีย ที่หลากหลาย ชาติพันธุ์ และวัฒนธรรม ทั้งยังแสดงความหวังว่ายุวชนเหล่านี้จะกลายเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นแบบอย่างแก่คนวัยเยาว์คนอื่นในทั่วโลกด้วย หลักพุทธธรรมเรื่องการส่องแสงและปรากฏธรรมชาติที่แท้จริง ภาระหน้าที่ของยุวชนโซคายิ่งมีความสำคัญมากขึ้น ข้าพเจ้าหวังว่า ท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นยุวโพธิสัตว์จากพื้นโลก ในทั่วโลกจะลงมือภาคเพียรในการบุกเบิก ณ สถานที่ที่ท่านอยู่ในเวลานี้ โดยยึดถือปรัชญาแห่งสันติภาพและความกลมเกลียวอย่างมั่นใจ อาจารย์โทดะกล่าวอยู่บ่อยครั้งว่า จงเป็นตัวของตัวเอง เมื่อยุวชนที่ยึดถือธรรมมหัศจรรย์ ตระหนักถึงภาระหน้าที่ของตนอย่างลึกซึ้ง ก็จะดึงความเข้มแข็งและความสามารถให้ปรากฏออกมาได้มากขึ้น กว่าที่พวกเขาคิดว่ามีอยู่ พวกเขาภาคเพียรได้อย่างเสรีในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง อย่าหยุดก้าวหน้าหรือดูถูกตัวเอง โดยคิดว่าไม่มีความสามารถหรือไม่ดีพอ พุทธธรรมของพระนิชิเรนไดชุนินสอนหลักธรรมเรื่องการส่องแสงและปรากฏธรรมชาติที่แท้จริง อ้างอิงธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษ เล่มหนึ่ง หน้า เจ็ดร้อยสี่สิบหก พลังของธรรมมหัศจรรย์จะทำให้แสดงเอกลักษณ์และคุณสมบัติพิเศษของตนเองออกมาได้อย่างเต็มที่ที่สุด พวกเราแต่ละคนมีภาระหน้าที่ที่ตัวเราเท่านั้นทำสำเร็จได้ ข้าพเจ้าอยากให้ท่านก้าวหน้าด้วยความกล้าหาญ โดยตระหนักอย่างภูมิใจว่า แต่ละคนคือดาราในบทละครของตน ขณะที่ภาคเพียร เพื่อการบรรลุปณิธานของตน และเป็นนักแสดงนำในความเคลื่อนไหว เพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลของพวกเรา สร้างกระแสธารยิ่งใหญ่ แห่งมนุษยนิยมด้วยปรัชญาแห่งความกลมเกลียว ถึงเวลาแล้วที่ปรัชญาพุทธธรรมและการปฏิบัติแห่งสันติภาพ และความกลมเกลียวกำลังดึงดูดความสนใจยิ่งขึ้น บนเวทีจรัสแสงแห่งประวัติศาสตร์ของมนุษย์ เนื่องจากคำสอนแห่งธรรมมหัศจรรย์ รับรองศักดิ์ศรีและคุณค่าของมนุษย์ทุกคน จึงแผ้วถางทางแก่พวกเราให้ยอมรับความแตกต่างทุกชนิดและเคารพความหลากหลาย คำสอนแห่งธรรมมหัศจรรย์ที่เป็นคำสอนที่มอบชีวิต ยังสอนหลักธรรมเรื่องการเปิดและรวมเข้าด้วยกัน ซึ่งก็คือส่องแสงและประสานความคิดและทัศนมุมมองต่างๆเข้าด้วยกัน จึงมีพลังที่ทำให้ทุกสิ่งมีความหมายและมีคุณค่า เจตนารมณ์แห่งต่างกายใจเดียว ซึ่งรวมเข้ากับคำสอนแห่งธรรมมหัศจรรย์ ยังช่วยให้เราสร้างโลกแห่งความกลมเกลียว ที่นำผู้คนทั้งหลายมารวมกัน กระแสธารอันยิ่งใหญ่แห่งมนุษยนิยมของพุทธธรรมกำลังเผยแผ่ไปทั่วโลก ผู้คนทุกแห่งหนกำลังรอคอยพวกเราเหล่าสมาชิกสมาคมโซคาให้ไปปฏิสัมพันธ์กับพวกเขาในการสนทนาเกี่ยวกับปรัชญาและอุดมการณ์ของพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน ขอให้พวกเราแผ่ขยายความเป็นหนึ่งน้ำใจเดียวกัน ในหมู่ผู้คนที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้ พร้อมกับผู้สืบทอดวัยเยาว์ที่พึ่งพาได้ของพวกเรา ด้วยจิตใจที่เปี่ยมด้วยความกล้าหาญและความเชื่อมั่น และขอให้พวกเราช่วยให้คนแล้วคนเล่าเปิดหอรัตนะในชีวิตของเขา ซึ่งจะเป็นการเผยธรรมชาติพุทธะที่มีอยู่ในชีวิตของพวกเขามาแต่ดั้งเดิมออกมา จากวารสารไดเบียคุเรงเงะ ฉบับเดือนเมษายน คริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด